ตลาดนักเตะเดือนมกราคมปี 2021 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คว้าตัวอาหมัด ตราโอเล่ ปีกดาวรุ่งอนาคตไกลจากอตาลันตามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย หลังจากก่อนหน้านี้ปีศาจแดงได้แถลงยืนยันเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 18 ปีอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโร เมื่อตุลาคมปีที่ผ่านมา ตราโอเล่ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่อตาลันตาด้วยการถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมลีกกับอูดิเนเซ่เมื่อปี 2019 โดยใช้เวลาเพียง 4 นาทีในการซัดลูกแรก พร้อมกับได้รับการบันทึกสถิติว่าเป็นผู้เล่นคนแรกที่เกิดในปี 2002 ที่ทำประตูในเกมเกาโชเซรา ฤดูกาลที่ผ่านมาตราโอเล่มีโอกาสลงเล่นให้กับอตาลันตาอีกเพียง 11 นาทีจาก 2 เกม และในซีซั่นนี้เขาก็ลงเล่นในลีกกับเวโรนาเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเนเธอร์แลนด์ 22 นาที เมื่อ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ตราโอเล่ได้รับการเปรียบเทียบว่ามีสไตล์การครองบอลและการเลี้ยงบอลคล้ายๆกับลีโอเนลเมสซี่ อย่างไรก็ตามหลายคนมองว่าค่าตัวที่แมนยูจ่ายไปนั้นค่อนข้างแพงมากสำหรับนักเตะที่ยังไม่พิสูจน์ตัวเอง สำหรับแมนยูพวกเขาพร้อมที่จะเดิมพันครั้งใหญ่กับตราโอเล่ซึ่งเวลานี้ปีกไอวอรี่โคสต์ได้รับใบอนุญาตทำงานในสหราชอาณาจักรเรียบร้อย และน่าสนใจว่าปีศาจแดงจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าหรือไม่ ชื่อของตราโอเล่คุ้นเคยกันมาเป็นอย่างดีกับบรรดาแมวมองทั่วยุโรป หลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการลงทำการแข่งขันฟุตบอลระดับเยาวชนชุดอายุต่ำกว่า 19 ปีในอิตาลี โดยซัดไป 12 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์รวมทั้งหมดจาก 39 เกมในซีซั่น 2019-2020 ขณะเดียวกันตราโอเล่ยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นผู้เล่นดาวรุ่งฝีเท้าดี ที่มีศักยภาพมากพอที่จะลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกได้ ซึ่งการจัดอันดับดังกล่าวเป็นข้อมูลมาจากหลายแมวมองที่มาจากหลายสโมสรที่คอยเก็บสถิติและรายละเอียด นอกจากนี้อดีตเด็กปั้นอตาลันตายังได้รับคำชื่นชมสำหรับความสามารถในการมองเห็นโอกาสจากทุกพื้นที่ของสนาม โดยจ่ายบอลได้ทั้งระยะใกล้ ระยะกลางและระยะไกล รวมถึงการทำงานหนักเพื่อมาช่วยเพื่อนร่วมทีมเล่นเกมรับอีกด้วย ตราโอเล่เริ่มต้นจากตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง จากนั้นเขาก็ถูกขยับมาเล่นในบทบาทตัวรุกริมเส้น ภายใต้ระบบ 4-3-3 โดยดาวเตะวัย 18 ปีมีสไตล์การเล่นแบบเพลย์เมคเกอร์ยุคใหม่มากกว่าปีกแบบดั้งเดิม โดยสามารถเปลี่ยนจังหวะเกมได้อย่างรวดเร็ว การถูกเปรียบเทียบกับเมสซี่นั้น มาจากการที่ตราโอเล่มีบาลานซ์ร่างกายที่ยอดเยี่ยม มีเท้าที่รวดเร็ว มีทักษะและเทคนิคในการครองบอลที่สุดยอด นอกจากนี้เขายังถนัดเท้าซ้ายเหมือนกับเมสซี่อีกด้วย ตาโอเล่มีวุฒิภาวะและความมั่นใจเกินกว่าเด็กวัย 18 ปีคนอื่น ซึ่งทำให้เขาสามารถใช้ประโยชน์จากทักษะอันสุดยอดของตัวเองได้ แต่แน่นอนยังไม่มีอะไรรับประกันว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามมันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นของทั้งแมนยูและตราโอเล่ซึ่งได้รับการยกย่องว่าจะกลายเป็นนิวเมสซี่ของวงการลูกหนังในอนาคต แมมองรายหนึ่งที่ติดตามตราโอเล่มาอย่างยาวนานกล่าวว่า ผมเคยเห็นตราโอเล่มาแล้วหลายครั้ง เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ แต่ผมต้องยอมรับว่าข้อตกลงที่แมนยูจ่ายให้กับอาตาลันตามันทำให้ผมประหลาดใจมากเช่นกัน เขาเก่งในระดับเยาวชน และเก่งกว่าผู้เล่นรุ่นเดียวกันหลายๆคน แต่ในมุมมองของผมเขาเทียบไม่ได้กับผู้เล่นอย่างอาซูฟาติของบาร์เซโลนา วินิซิอุสจูเนียร์หรือโรดิโกของเรอัลมาดริด สำหรับคนที่ติดตามผลงานดาวรุ่งมาตลอด และเห็นจำนวนเงินที่แมนยูจ่ายไป คุณต้องคาดหวังนักเตะอายุน้อย ที่พัฒนาจะก้าวไปเป็นผู้เล่นระดับโลกได้ แต่ผมไม่คิดว่าตราโอเล่มีศักยภาพแบบนั้น มันยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าตราโอเล่จะเข้าไปอยู่ในทีมของโอเลกุน่าโซชาได้เลยหรือไม่ เพราะบางทีเขาอาจจะไปอยู่ในทีมสำรองของแมนยูเพื่อเรียนรู้ ปรับตัว รวมทั้งถูกปล่อยออกไปเพื่อหาประสบการณ์ด้วยสัญญายืมตัว ก็เป็นทางเลือกที่เป็นไปได้ รายงานข่าวระบุว่าตราโอเร่ทำงานอย่างหนักในการพัฒนาภาษาอังกฤษของตัวเอง ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาต้องการที่จะอยู่ในทีมชุดแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่การถูกปล่อยไปเล่นในฮอลแลนด์ เยอรมันหรือเบลเยียม ก็เป็นทางเลือกที่เกิดขึ้นได้ สิ่งที่แมนยูไนเต็ดตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตราโอเล่มันตัดสินใจอย่างยิ่ง เพราะพวกเขาเดิมพันเงินจำนวนมหาศาลกับนักเตะวัย 18 ปีที่ยังไม่พิสูจน์ตัวเอง แต่หากปีกชาวไอวอรี่รายนี้ เค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้ มันจะเป็นการทำธุรกิจที่คุ้มค่าของปีศาจแดง อย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดถูกเชื่อมโยงว่ากำลังแสดงความสนใจแย่งตัวยูซุฟเดมีของราปิดเวียนนา แม้นักเตะเพิ่งจะอายุ 17 เท่านั้น สัญญาปัจจุบันของดาวเตะดีกรีทีมชาติออสเตรีย U21 ปีมีถึงมิถุนายน 2022 และทางสโมสรก็ต้องการเงินค่าตัวประมาณ 10 ล้านยูโร เหตุผลที่แมนยูอยากได้แข้งหนุ่มรายนี้เป็นเพราะกองกลางเชิงรุกที่สามารถเล่นเกมริมเส้นฝั่งขวาได้ ซึ่งเป็นจุดอ่อนในโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตาม จากเหตุเบรกซิตที่สหราชอาณาจักรแยกตัวพ้นสหภาพยุโรป การดึงนักเตะต่ำกว่า 18 ปีเกิดขึ้นได้ยาก อย่างไรก็ตามปีศาจแดงจะบิดสู้ราคาคือ 1 กรกฎาคม ในขณะที่นักเตะอายุเต็ม 18 ปี ขณะที่มาดริดเผชิญปัญหาฝืดเคือง ยังไม่พร้อมลุยในตลาดเดือนมกราคม 2021 เช่นกัน ระหว่างนี้รอติดตามพัฒนาการจากนักเตะที่อยู่ในตลาดค่อยรอพิจารณาอีกครั้ง อารีนา เกซิโอภรรยาของเซอร์คิโอ โรเมโรทวีตต่อแฟนบอลที่ถามไถ่อนาคตของสามีว่ายังไม่มีทีมไหนในอาร์เจนตินาติดต่อมาในตลาดหน้าหนาวนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อสิ้นสุดซีซั่นคงมีข้อเสนอยื่นมานับสิบเพราะหลุดสู่ในสถานะฟรีเอเย่น หลังจากผู้จัดการทีมโอเลกุน่าโซชาออกมายืนยันว่าโรเมโรจะไม่ได้รับการต่อสัญญาหลัง 30 มิถุนายนพร้อมอนุญาตย้ายออกหรือถกเงื่อนไขส่วนตัวล่วงหน้าตามสิทธินักเตะข้อผูกมัดต่ำกว่า 6 เดือน ล่าสุดแฟนบอลฟ้าขาวทวีตหาเกรซิโอว่าเป็นไปได้ไหมที่โกวัย 33 ปีจะไปเล่นให้กับราซิ่งคลับซึ่งทางคนข้างกายบอกจะมีความชัดเจนหลังพ้นการระบาดของโควิด -19 ฉันอยู่อังกฤษเพื่อรับมือกับโรคระบาด และเมื่อความบ้าคลั่งนี้ผ่านพ้นไปอีกนัด เราจะกลับไปอาร์เจนตินา ปัจจุบันยังไม่มีการติดต่อมาจากสโมสรไหนในอาร์เจนตินา อย่างไรก็ตามมั่นใจว่าต้องมีใครปั้นเรื่องโกหกว่าเราจะไปราซิ่งโอกาสนี้ก็อยากอวยพรให้คุณพบกับปีที่ดีอเล็กซ์ เตลเลสแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าช่วงแรกของชีวิตค้าแข้งเคยผ่านเหตุการณ์กะโหลกศีรษะร้าวเหมือนกับราอูล คิมิเนสกองหน้าของวูฟแฮมตันในเวลานี้ ในช่วงเริ่มต้นอาชีพกับเกรมิโอในบ้านเกิดบราซิล เตลเลสเคยผ่านประสบการณ์โชคร้ายถึงขั้นกะโหลกร้าวหลังปะทะกับผู้เล่นของอินเตอร์นาซิอองนาวในเกมลีกสูงสุดเมื่อปี 2013 จนต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยทีมแพทย์จำเป็นต้องใช้แผ่นโลหะและน็อตฝังเข้าไปในศีรษะ แข้งปีศาจแดงรู้สึกเห็นใจราอูล คิมิเนสกองหน้าของวูฟแฮมตัน ที่ต้องผ่าตัดกะโหลกศีรษะจากการปะทะกับดาวิดลุยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จากการลงเล่นฟุตบอลเหมือนกันตอนนั้นผมเล่นให้กับเกรมิโอจังหวะนั้นบอลลอยสูงศีรษะของผมก็ชนเข้าอย่างจังกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม กะโหลกของผมร้าวจากด้านหน้าไปจนถึงจมูกมันคล้ายกับอาการบาดเจ็บของคิมิเนสแถมเหตุการณ์ก็คล้ายกันด้วย มันเป็นช่วงเวลาที่สับสนและยากลำบากสำหรับผมอย่างมาก เหตุการณ์นั้นทำให้ผมได้เรียนรู้หลายอย่างผมต้องพักรักษาตัวและไม่ได้ลงสนาม 2-3 เดือนครึ่ง ผมเข้ารับการผ่าตัดเพื่อฟื้นฟูกะโหลกศีรษะใหม่ รอยแผลนี้เป็นส่วนหนึ่งในตัวผมมันคอยย้ำเตือนให้กับผมในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของชีวิต